ในวันที่โลกถึงกาลอวสานเหล่าสถาปนิกนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรเนี่ยก็ได้มาพบปะกันและพวกเขาเนี่ยก็ได้ข้อสรุปว่าความหวังของมนุษยชาติมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นคือการสร้างนครใต้พิภพขึ้นเพื่อปกป้องมวลมนุษยชาติเอาไว้และพวกเขาเนี่ยก็ได้เก็บวิธีการออกจากนครใต้พิภพเอาไว้ในหีบโลหะใบเล็กๆที่จะเปิดออกเมื่อครบเวลา200ปีและมันเนี่ยก็ถูกส่งต่อให้กับนายกเทศมนตรีคนแล้วคนเล่าทว่าเมื่อความลับในหีบเนี่ยใกล้จะถึงเวลาเปิดเผยมันเนี่ยกลับสูญหายไปในระหว่างที่นายกเทศมนตรีเนี่ยเสียชีวิตลงและหีบเนี่ยก็ได้ถูกซุกซ่อนและหลงลืมในขณะที่นครเนี่ยเริ่มเสื่อมสภาพและทรุดโทรมลงจู่ๆเนี่ยหีบก็ได้เปิดออกมาอย่างเงียบเชียบ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันเนี่ยผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า City of Ember ได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับมันได้เริ่มต้นขึ้นที่นครใต้พิภพที่กำลังเสื่อมโทรมและในวันนี้เนี่ยก็เป็นวันมอบหมายงานให้เหล่าเด็กๆแต่ไฟในนครเนี่ยก็ยังคงติดติดดับๆเหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมาครับและมันเนี่ยก็เป็นสัญญาณของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เริ่มเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาและหากยังเป็นแบบนี้ต่อไปมวลมนุษยชาติเนี่ยต้องอาศัยในความมืดมิดไปตลอดกาล และทางด้านของดูนเด็กหนุ่มที่เล็งเห็นความเลวร้ายในอนาคตหากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพังลงเขาเนี่ยก็ได้ภาวนาขอให้ได้ทำงานในห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อที่เขาเนี่ยจะแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นนี้ เพียงแต่ในวันมอบหมายงานพวกเขาเนี่ยใช้เพียงดวงในการจับสลากเท่านั้นและดูนเนี่ยก็จับสลากได้งานส่งข่าวแทนเขาเนี่ยก็เลยขอแลกเปลี่ยนหน้าที่กับลีน่าครับสาวน้อยที่ได้งานช่างดูแลท่อน้ำซึ่งลีน่าเนี่ยก็ยอมแลกเปลี่ยนเพราะเธอเนี่ยก็ชื่นชอบงานส่งข่าวสารอยู่แล้ว หลังจากนั้นนะครับลีน่าเนี่ยก็รีบวิ่งกลับไปที่บ้านของเธอเพื่อบอกข่าวดีให้ย่าได้ฟังก่อนที่เธอเนี่ยจะพาป๊อปปี้น้องสาวของเธอไปนอนบนเตียงโดยการเปิดเสียงของพ่อที่จากไปเป็นเสียงกล่อมให้ป๊อปปี้ได้นอนหลับครับ และทางด้านของดูนเมื่อเขาเนี่ยได้กลับถึงบ้านพ่อของเขาก็ได้มอบของขวัญที่สร้างขึ้นเองเพื่อฉลองวันเรียนจบแต่ดูนเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจว่าของขวัญชิ้นนี้เนี่ยคืออะไรและเอาไว้ทำอะไรกันแน่เขาเนี่ยครับก็เลยทำได้แค่เก็บเอาไว้ในใจก่อนจะนอนหลับไปเท่านั้น และในวันต่อมาดูนเนี่ยก็ได้ไปรายงานตัวกับลุงซันเพื่อเริ่มงานช่างดูแลท่อน้ำครับและลุงซันเนี่ยก็ได้ยื่นเครื่องแบบและหมวกประจำตัวให้กับเขาพร้อมกับบอกดูนว่าสลักชื่อไว้บนหมวกด้วยหากตายไปเนี่ยจะได้รู้ว่าเป็นใครเพราะคนก่อนที่เคยสวมหมวกใบนี้เขาจมน้ำตายแต่ไม่ได้สลักชื่อเอาไว้เลยไม่รู้ว่าเป็นใครครับ และระหว่างนั้นเองลีน่าเนี่ยก็ได้เริ่มงานส่งข่าวเช่นกันเธอเนี่ยครับวิ่งไปทั่วจัตุรัสนครเพื่อส่งข่าวให้ใครก็ตามที่ต้องการแต่แล้วจู่ๆในขณะที่เธอเนี่ยส่งข่าวให้แคลรี่อยู่เธอนะครับก็ได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือจากชายแปลกหน้าในความมืดและเขานะครับพยายามตะโกนบอกทุกคนถึงเรื่องที่ตัวเองเนี่ยล่องเรือไปตามแม่น้ำและชนเข้ากับตัวอะไรสักอย่างที่มีขนาดใหญ่มาก ไม่นานนักนะครับทหารเนี่ยก็ได้มาจับตัวชายแปลกหน้าไปขังไว้ในคุกเพื่อการติดเชื้อแปลกปลอมที่อาจติดมาด้วยฝ่ายลีน่านะครับงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเธอเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมชายแปลกหน้าคนนี้ถึงยอมเสี่ยงออกจากนอกเขตทั้งๆที่มันผิดกฎหมาย แต่แล้วนะครับเธอเนี่ยก็สังเกตเห็นเขาอันใหญ่ที่ชายแปลกหน้าเนี่ยทำหล่นเอาไว้เธอเนี่ยก็เลยแอบเก็บมันมาแล้วก็รีบวิ่งหนีไปในทันทีครับ และทางด้านของดูนในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้เริ่มงานซ่อมท่อน้ำเป็นครั้งแรกเลยรู้ว่าท่อนี้เนี่ยมันถูกปะจนไม่เหลือเนื้อเหล็กมาหลายปีแล้วและไม่มีท่อใหม่ให้เปลี่ยนอีกด้วยดูนนะครับก็เลยถามลุงซันว่าพวกเราเนี่ยจะทำยังไงต่อไปไฟก็ติดติดดับดับอีกแต่ลุงซันเนี่ยก็ไม่สนใจเพราะมันเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของเขาดูนนะครับก็ยังคงไม่ลดละความพยายามเขาเนี่ยก็ถามลุงซันว่าสามารถเข้าไปในห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้ไหมแต่ลุงซันเนี่ยก็หลับใส่เขาซะงั้นครับดูนนะครับก็เลยลองเปิดประตูเครื่องห้องกำเนิดไฟฟ้าซึ่งเขาเนี่ยก็เปิดไม่ออกเพราะมันเนี่ยถูกล็อกเอาไว้อยู่เขาเนี่ยครับก็เลยแอบขโมยแผนผังซ่อมบำรุงมาจากลุงซันเพื่อหาทางเข้าอื่นแทนครับ และเมื่อดูนนะครับเดินไปตามทางในแผนผังเขาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับอุโมงค์ที่ถูกลบออกไปและภายในนั้นเนี่ยก็มีห้องลับหมายเลข351อยู่แต่มันเนี่ยก็ถูกล็อกเอาไว้เช่นกันเขานะครับก็เลยเดินย้อนกลับไปตามทางในแผนผังแล้วก็ได้เจอเข้ากับลอกที่ถูกหย่อนลงมาและด้วยความสงสัยนะครับเขาเนี่ยก็ได้ปีนขึ้นไปดูและมันเนี่ยก็คือห้องเก็บเสบียงแต่ยังไม่ทันที่ดูนเนี่ยจะได้สำรวจอะไรเขานะครับก็ถูกลูเปอร์คนเฝ้าห้องเสบียงเนี่ยโยนออกมาแทน และแล้วนะครับไฟฟ้าเนี่ยก็ได้ดับลงอีกครั้งผู้คนเนี่ยต่างหวาดกลัวกับความมืดมิดที่เข้าปกคลุมครับฝ่ายดูนเนี่ยได้คำทางไปเจอเข้ากับลูน่าและเธอเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ดูนได้ฟังพร้อมกับยื่นเขาอันใหญ่ให้กับเขาไปทำให้ทั้งคู่นะครับคิดกันว่าอาจจะต้องมีทางออกจากนครแน่ๆก่อนที่ไฟฟ้าเนี่ยจะติดขึ้นอีกครั้งทั้งคู่นะครับก็เลยแยกย้ายกันไปทำงานต่อระหว่างนั้นเองนะครับลีน่าเนี่ยก็ได้กลับบ้านไปหาย่าของเธอด้วยความเป็นห่วงและเมื่อลีน่าเนี่ยได้เข้าไปในบ้านเธอเนี่ยก็ได้เจอกับย่าที่กำลังรื้อข้าวของจนโซฟาเนี่ยขาดกระจุยกระจายครับ และทางด้านของดูนนะครับที่ลงไปถึงห้องช่างท่อน้ำเขาเนี่ยก็พบว่าทุกคนนะครับพยายามจะดับไฟที่ลุกไหม้ในห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอยู่กลับมาที่ทางด้านของลีน่ากันต่อครับย่าเนี่ยได้บอกกับเธอว่าเขาเนี่ยกำลังหาของที่สำคัญมากๆอยู่แต่ลืมไปแล้วว่ามันสำคัญยังไงระหว่างนั้นเองนะครับลีน่าเนี่ยก็ได้ยินเสียงไอของป๊อปปี้เข้าเธอเนี่ยก็เลยเดินไปหาน้องสาวแล้วก็เห็นว่าป๊อปปี้เนี่ยกำลังกินกระดาษบางอย่างที่อยู่ในหีบเหล็กอยู่ครับ เธอนะครับก็เลยรีบเอากระดาษออกจากปากน้องสาวก่อนจะถือหีบเหล็กออกมาให้ย่าดูย่าเนี่ยก็เลยบอกกับเธอว่าหาเจอแล้วหรอมันเนี่ยสำคัญมากเลยนะฝ่ายลีน่านะครับก็เลยตัดสินใจเก็บหีบเหล็กนี้เอาไว้แล้วก็ไปทำงานต่อหลังจากนั้นนะครับลูเปอร์เนี่ยก็ได้ฝากลีน่าส่งข้อความมาถึงเทศมนตรีว่าเรือเนี่ยเทียบท่าแล้วระหว่างที่เธอนะครับไปหาเทศมนตรีก็มีรูปของเทศมนตรีคนก่อนๆเนี่ยติดเอาไว้ตามผนังเธอนะครับก็เลยเจอรูปปู่ทวดของเธอที่อยู่บนนั้นด้วยครับและภายในรูปของปู่ทวดของเธอเนี่ยก็ถือหีบเหล็กแบบเดียวกันกับที่เธอเนี่ยเจอเอาไว้ และเมื่อเธอนะครับได้บอกความให้เทศมนตรีได้ฟังแล้วลีน่าเนี่ยก็รีบกลับไปที่บ้านแล้วก็เปิดหีบเหล็กดูและเอากระดาษที่ป๊อปปี้กัดขาดมาต่อกันแต่ในระหว่างที่เธอเนี่ยสำรวจกล่องอยู่นั่นเองเธอนะครับก็ได้บังเอิญไปกดโดนปุ่มภายในกล่องเข้าแล้วก็มีบางอย่างเนี่ยเด้งออกมาและมันเนี่ยก็เป็นแผ่นก๊าซใสๆที่มีสัญลักษณ์เนี่ยวาดเอาไว้อยู่ครับ ไม่นานนักนะครับเธอเนี่ยก็ได้ไปหาหมอที่ดูอาการย่าของเธออยู่และในตอนนี้เนี่ยอาการของย่าก็ทรุดหนักลงมากแต่ย่าเนี่ยก็ยังคงถามลีน่าว่าเจอหรือยังเธอนะครับก็เลยตอบย่ากลับไปว่าหนูหาเจอแล้วนั่นนะครับทำให้ย่าเนี่ยยิ้มออกมาในทันที และเมื่อหมอนะครับตรวจอาการของย่าเสร็จแล้วลีน่าเนี่ยก็ได้ขอร้องให้หมอเนี่ยดูอาการของป๊อปปี้ให้และหมอเนี่ยก็ได้เจอกับกระดาษอีกเสี้ยวที่ติดอยู่ในปากของเธอก่อนที่ไฟนะครับจะดับลงอีกครั้งทำให้ลีน่าเนี่ยรีบพาป๊อปปี้ไปหาย่าซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่ไฟเนี่ยติดขึ้นพอดีแล้วก็พบว่าย่าของเธอนะครับได้จากไปเสร็จแล้วนั่นนะครับก็เลยทำให้ลีน่ากับป๊อปปี้เนี่ยต้องย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของญาติแทน หลังจากนั้นนะครับลีน่าเนี่ยก็ได้นำกระดาษอีกเสี้ยวมาต่อกันอีกครั้งและในครั้งนี้นะครับดูนเนี่ยก็ได้มาช่วยเธอด้วยเช่นกันและทั้งคู่เนี่ยพยายามอ่านข้อความที่ขาดหายกันไปเป็นช่วงๆจนกระทั่งดูนเนี่ยรู้ว่ากระดาษแผ่นนี้เป็นกระดาษที่ผู้สร้างเนี่ยเขียนวิธีออกจากใต้พิภพเอาไว้เขานะครับก็เลยพาลีน่าเนี่ยไปยังห้องหมายเลข351ที่ถูกล็อกอยู่ครับระหว่างที่ดูนเนี่ยพยายามปลดล็อกประตูอยู่นั้นเองก็ได้มีชายสองคนเนี่ยเดินเข้ามาพอดีแต่ชายสองคนนั้นนะครับก็ต้องรีบวิ่งหนีเพราะถูกตุ่นยักษ์เนี่ยวิ่งไล่มาไม่นานนะครับตุ่นยักษ์เนี่ยก็หันมาวิ่งไล่ดูนกับลีน่าแทนนั่นนะครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยรีบวิ่งหนีจากตุ่นยักษ์เข้าไปในห้องเสบียงแล้วก็ขังมันไว้ในนั้นได้สำเร็จครับ หลังจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้นั่งคุยกันที่ห้องช่างท่อน้ำต่อลีน่าเนี่ยก็เลยเหลือบไปเห็นหมวกของดูนเข้าแล้วก็เห็นชื่อของเธอเนี่ยสลักอยู่ในนั้นครับเธอเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่านี่เนี่ยคือหมวกที่พ่อของเธอเคยใช้ดูนเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องของคนก่อนที่สวมหมวกนี้จมน้ำไปให้ลีน่าเนี่ยได้ฟังครับนั่นเนี่ยทำให้ลีน่าไปปรึกษากับแคลรี่ว่าทำไมพ่อของเธอเนี่ยถึงจมน้ำตายทั้งๆที่ในนครแห่งนี้มีเพียงแค่น้ำในท่อเท่านั้นแล้วหีบเหล็กนี่อีกมันคืออะไรกันแน่แคลรี่นะครับก็เลยตัดสินใจพาลีน่าไปยังห้องลับแล้วก็บอกความจริงให้ลีน่าได้รู้ถึงเรื่องที่พ่อของลีน่าเนี่ยคิดว่ามันเป็นวันสิ้นโลกก็เลยหาทางออกจากที่นี่แต่อาจเป็นเพราะออกไปเร็วเกินไปทำให้น้ำเนี่ยท่วมอุโมงค์แล้วก็จมน้ำตายไปส่วนคนอื่นๆเนี่ยหนีทันก็เลยรอด และมันนะครับก็ทำให้ลีน่าเนี่ยกลัวมากเพราะเธอเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปเธอนะครับก็เลยคิดว่าจะเอาหีบเหล็กเนี่ยไปให้กับเทศมนตรีเพื่อให้เขาเนี่ยรับสถานการณ์นี้แทนและเมื่อลีน่าเนี่ยจะกลับเข้าไปในบ้านเพื่อเอาหีบเหล็กออกมาเธอเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับเพื่อนของเธอที่หอบกระเป๋าใบใหญ่เดินอยู่เข้าครับและเพื่อนของเธอเนี่ยพอเห็นลีน่าเข้าก็รีบวิ่งหนีไปแต่ก็เกิดสะดุดล้มจนของข้างในเนี่ยหล่นออกมาทำให้ลีน่านะครับได้เจอกับอาหารสับปะรดกระป๋องที่หายไปตั้งแต่รุ่นย่าของเธอเข้าครับเพื่อนของเธอเนี่ยก็เลยบอกลีน่าว่าของพวกนี้เนี่ยลูเปอร์เป็นคนให้มา และพอลีน่านะครับเห็นลูเปอร์เข้าเธอเนี่ยก็รู้ได้ในทันทีว่าชายที่ถูกตุ่นไล่ในอุโมงค์เนี่ยก็คือเขานั่นเองครับลีน่าเนี่ยก็เลยรีบวิ่งไปหาดูนเพื่อบอกเขาถึงเรื่องที่ลูเปอร์เนี่ยส่งข้อความหาเทศมนตรีว่าเรือเนี่ยเทียบท่าแล้วพวกเขานะครับก็เลยคิดว่าห้องหมายเลข351เนี่ยต้องมีของสำคัญอยู่แน่ๆครับ หลังจากนั้นนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้พากันไปงัดห้อง 351 อีกครั้ง และเมื่อเปิดประตูออกก็พบว่ามีอาหารอยู่เต็มห้อง แล้วก็มีเทศมนตรีเนี่ยนอนหลับอยู่ทำให้พวกเขาเนี่ยรู้ได้ทันทีว่าเทศมนตรีเนี่ยแอบกักตุนอาหารไว้เอาตัวรอดคนเดียวครับทั้งคู่เนี่ยก็เลยรีบวิ่งหนีออกจากห้องนั้นไปก่อนที่จะถูกจับได้ครับ แล้วเมื่อลีน่ากับดูนเนี่ยได้ไปถึงบ้านของลีน่าแล้วเธอเนี่ยก็ได้เปิดเทปเสียงของพ่อให้ดูนได้ฟังและเขาเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่านี่เนี่ยเป็นเสียงของพ่อของเขากับพ่อของลีน่าที่คิดจะหลบหนีจากนครไป และในวันต่อมานะครับในขณะที่ผู้คนเนี่ยเตรียมจัดงานฉลองกันอยู่นั่นเองลีน่าเนี่ยก็ได้บอกรองเทศมนตรีถึงเรื่องที่เทศมนตรีเนี่ยแอบกักตุนอาหารไว้ใช้หลบหนีทำให้รองเทศมนตรีเนี่ยหลอกล่อแล้วก็จับตัวเธอไปหาเทศมนตรีในทันทีและเมื่อเธอนะครับได้เจอกับเทศมนตรีเข้าเธอเนี่ยก็สังเกตเห็นแผ่นการ์ดที่มีลักษณะเหมือนกันกับที่เธอเจอในกล่องอยู่ที่คอของเทศมนตรีครับ และในระหว่างนั้นเองลูกน้องของเทศมนตรีเนี่ยก็พยายามจะแย่งหีบเหล็กไปจากเธอครับแต่แล้วจู่ๆเนี่ยไฟฟ้าก็ได้ดับลงลีน่าเนี่ยเลยรีบใช้จังหวะนี้ขโมยแผ่นการ์ดพร้อมกับหลบหนีออกไปหาแคลรี่ได้สำเร็จทำให้เทศมนตรีนะครับส่งกำลังทหารเนี่ยจับตัวลีน่ากับดูนในทันทีและเมื่อทหารเนี่ยไปถึงบ้านของดูนพ่อของเขาเนี่ยก็ได้ส่งสัญญาณบอกให้ดูนเนี่ยหนีไปด้วยความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ลูกทำเนี่ยจะสำเร็จผลดูนนะครับก็เลยรีบวิ่งหนีไปหาแคลรี่ต่อ ไม่นานนักนะครับทหารเนี่ยก็ตามมาถึงแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่เจอลีน่ากับดูนอยู่เลยเพราะทั้งคู่เนี่ยแอบซ่อนตัวอยู่กันในห้องลับครับพวกเขาเนี่ยพยายามหาทางหนีต่อไปจนดูนเนี่ยได้เจอกับยานพาหนะที่มีชื่อของพ่อเขาเนี่ยสลักเอาไว้อยู่ทั้งคู่เนี่ยก็เลยใช้มันหลบหนีออกจากเมืองไป หลังจากนั้นนะครับลีน่ากับดูนเนี่ยก็ได้เปิดหีบเหล็กออกอีกครั้งเพื่ออ่านข้อความหาทางออกจากนครกันต่อระหว่างนั้นเองลีน่าเนี่ยก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่าแผ่นการ์ดของเทศมนตรีกับแผ่นการ์ดในหีบเหล็กเนี่ยมันสามารถต่อกันได้ทั้งคู่เนี่ยก็เลยนำทั้งสองชิ้นมาต่อกันและปรากฏเป็นสัญลักษณ์ของห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าครับพวกเขาเนี่ยก็เลยแอบเข้าไปในนครเพื่อพาป๊อปปี้เนี่ยหนีมาด้วยกัน ก่อนที่พวกเขาเนี่ยครับจะมุ่งหน้าไปยังห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากันต่อและเมื่อไปถึงเนี่ยดูนก็ได้พยายามเปิดประตูของห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแต่เขาเนี่ยก็ทำไม่สำเร็จพวกเขาเนี่ยก็เลยไปหาลุงซันเพื่อขอกุญแจห้องแต่ลุงซันเนี่ยก็กลับหลับอยู่ลีน่าเนี่ยก็เลยเอะใจขึ้นว่าผู้สร้างเนี่ยคงทำอะไรที่ง่ายกว่านี้เอาไว้เธอเนี่ยครับก็เลยหยิบกระดาษขึ้นมาดูอีกครั้งแล้วก็พบว่าสัญลักษณ์บนกระดาษเนี่ยมันตรงกับสัญลักษณ์ที่วาดอยู่บนพื้นซึ่งมันนะครับเป็นแผนผังของนครนี้ และเมื่อลีน่าเนี่ยมองดูแผ่นกระดาษไปสักพักเธอเนี่ยก็ได้เห็นว่าแผ่นกระดาษเนี่ยมีทางไปต่อซึ่งบนพื้นเนี่ยไม่มีวาดเอาไว้และมันเนี่ยก็ตรงกับด้านหลังของล็อกเกอร์พอดี พอได้รู้แบบนั้นแล้วนะครับดูนเนี่ยก็เลยตรงไปยังล็อกเกอร์และพยายามจะดึงล็อกเกอร์ออกจนมีล็อกเกอร์อันนึงเนี่ยหล่นลงมาแล้วก็พบว่ามันเนี่ยคือเรือและก็ไม่ใช่ล็อกเกอร์แต่อย่างใดอีกทางด้านหลังของเรือเนี่ยยังมีเรือหลายพันลำอยู่ในนั้น พวกเขาเนี่ยก็เลยดูข้อความบนกระดาษอีกครั้งครับและในนั้นเนี่ยก็เขียนเอาไว้ว่าปล่อยโดยการหมุนกลไกตามเข็มนาฬิกาดูนกับลีน่าเนี่ยก็เลยลองหมุนกลไกที่อยู่ข้างๆดูปรากฏว่ามันเนี่ยใช้ได้ผลเรือเนี่ยถูกปล่อยไปทีละลำทีละลำไปอย่างเส้นทางน้ำที่อยู่อีกฟากของประตูครับ แต่ปรากฏว่าเรือนะครับที่ถูกปล่อยลงน้ำเนี่ยก็ถูกเครื่องจักรกังหันอันใหญ่ที่ขวางกั้นเส้นทางน้ำเอาไว้พังไม่มีชิ้นดีลีน่าเนี่ยก็เลยบอกดูนว่าเราเนี่ยครับต้องทำตามขั้นตอนในกระดาษ และเมื่อพวกเขาเนี่ยหยิบกระดาษขึ้นมาดูอีกครั้งก็ต้องงุนงงกันไปสักพักครับเพราะข้อความในกระดาษเนี่ยมันขาดหายไปดูนะครับก็เลยมองรอบๆตัวจนเขาเนี่ยพบเข้ากับห้องฉุกเฉินที่มีสัญลักษณ์แบบเดียวกันบนการ์ดครับทั้งคู่นะครับก็เลยใช้แผ่นการ์ดที่มีเนี่ยเปิดประตูเข้าไป จนในที่สุดนะครับพวกเขาทั้ง3เนี่ยก็ได้ไปถึงส่วนควบคุมจนได้แล้วก็ได้ทำตามขั้นตอนในกระดาษอีกครั้งด้วยการตั้งแรงดันกังหัน1เต็มกำลังและตั้งกังหันที่2ให้หยุดนิ่งเอาไว้ แต่แล้วจู่ๆเนี่ยกังหัน1นะครับก็เกิดชำรุดขึ้นจนเกิดเสียงสัญญาณเตือนภัยไปยังห้องที่ลุงซันหลับอยู่ทำให้เขาเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นในทันทีแล้วก็รีบวิ่งไปซ่อมกังหัน1ครับฝ่ายดูนะครับที่เห็นท่าไม่ดีกลัวลุงซันได้รับบาดเจ็บเข้าเขาเนี่ยก็เลยรีบไปหาลุงซันที่กำลังซ่อมกังหันอยู่แล้วก็พยายามโน้มน้าวให้ลุงซันเนี่ยหลบหนีไปด้วยกันครับ แต่ฝ่ายลุงซันเนี่ยก็ไม่ยอมไปเขานะครับบอกดูนแค่เพียงว่ารีบไปได้แล้วนี่มันหน้าที่ของฉันดูนนะครับที่เห็นว่าลุงซันเนี่ยใช้อุปกรณ์ที่มีซ่อมกังหันไม่ได้เขาเนี่ยก็เลยหยิบของขวัญที่พ่อของเขาเนี่ยเคยให้ไว้ออกมาแล้วก็ส่งมันให้ลุงซันใช้มันครับ แล้วมันเนี่ยก็ได้ผลกังหันหนึ่งเนี่ยกลับมาใช้งานได้ตามเดิมจนเส้นทางน้ำเนี่ยเริ่มมีน้ำไหลออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆลุงซันเนี่ยก็เลยบอกไล่ให้ดูนเนี่ยรีบไปซะ ทำให้ดูนนะครับตัดสินใจขึ้นเรือกับลีน่าและป๊อปปี้แล้วก็ผ่านกังหันอันใหญ่ออกไปจากนครได้สำเร็จและทางด้านของนายกเทศมนตรีที่เห็นท่าไม่ดีแล้วเขาเนี่ยก็ได้แอบไปยังอุโมงค์เพียงลำพังโดยที่ขับใส่ไล่ส่งลูเปอร์ที่คอยช่วยเหลือมาตลอดและเข้าไปอยู่ในห้อง351คนเดียวครับแต่แล้วเนี่ยเขาก็ได้เจอเข้ากับตุ่นยักษ์ที่อยู่ภายในห้องนี้แล้วก็ถูกมันกินเข้าไป กลับมาที่ลีน่าดูนและป๊อปปี้ครับในตอนนี้เนี่ยพวกเขาล่องเรือไปตามเส้นทางเรื่อยๆจนถึงท่าเรือที่ผู้สร้างเนี่ยทำเอาไว้หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้ลงจากเรือแล้วก็เจอเข้ากับไม้ขีดไฟพร้อมวิธีใช้พวกเขาเนี่ยก็เลยใช้มันแล้วก็เดินไปตามเส้นทางกันต่อจนสุดทางเดินครับแต่พวกเขาทั้ง3เนี่ยกลับเจอเพียงความมืดมิดสุดลูกหูลูกตาเท่านั้นจนกระทั่งเวลาเนี่ยได้ล่วงเลยผ่านไปลีน่าเนี่ยก็ได้เผลอหลับแล้วก็ได้ตื่นขึ้นมาพบกับแสงจากดวงอาทิตย์ที่ค่อยๆโผล่พ้นจากขอบฟ้าครับและทั้ง3เนี่ยดีใจมากที่ได้สัมผัสกับท้องฟ้าสีครามดวงอาทิตย์ที่ร้อนแรงและอากาศที่ปลอดโปร่งอย่างที่ไม่เคยได้สัมผัสและได้เห็นมาก่อนในชีวิตครับ และเมื่อทั้ง3นะครับได้มองลงไปในหลุมลึกก็ได้เจอกับนครที่พวกเขาเนี่ยได้จากมาพวกเขานะครับก็เลยเขียนข้อความใส่กระดาษมัดกับก้อนหินเอาไว้แล้วก็โยนมันลงไปในหลุมครับเพื่อหวังให้ใครสักคนเนี่ยได้เจอมันแล้วก็ออกมาสู่ด้านบนพื้นดินด้วยกัน และแล้วนะครับคนที่ได้เจอก้อนหินนั้นก็คือพ่อของดูนั่นเองและความหวังของพวกเขาเนี่ยก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับก่อนที่หนังนะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง City of Ember ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่สร้างแรงบันดาลใจได้ดีมากๆเปรียบเสมือนกับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นครับแม้พวกเขาเนี่ยจะไม่รู้ว่ากระดาษเนี่ยจะนำพาพวกเขาไปเจอกับอะไรแต่พวกเขาเนี่ยก็ได้ลองทำมันแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคจนไปเจอกับทางออกที่แสนสว่างสดใสและเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 6.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ส่วน iwannatell score เนี่ยผมก็ขอให้ไปสักที่ 7.5 เต็ม 10 คะแนนแล้วกันครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook แล้วก็กลุ่ม Facebook กันแล้วครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็จิ้มที่ลิงก์เพจแล้วก็ลิงก์กลุ่มด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย iwannatell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ